เอาเลยค่ะแม่เอาเลย
โรงทานน้ำส้มนะครับจากบ้านโนนสะอาดได้ครับนี่
เลย บอกวันที่หก
วันที่หกที่ไหนอีกงานไหนอีก
นาดี
นาดี
เลย
งานอะไรอีก
งานอันธรรมสัญจร
เหรอโอเคจัดไป
จัดไปอย่าได้
วันที่หกนะ หกเดือนหน้าบ่ อ๋อ
จัดไปอย่าได้
เอานะครับนี่เป็นงาน แจกโรงทาน ของบ้านโนนสะอาดเขานะครับ
ให้โอน
อยู่ที่
เอานะ ไปสบายยัง
ไอ้เจ้ากินน้ำส้มอยู่บ่ไอ้
ถวายพระ
น้ำส้มน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ
อย่าอย่าอ่านเน้นเลยได้โตโตโตเกือบตายเลย โยเอียนในมรังกะเปะหน้า
พอซูมมาหาซูม ซูมกล้องแบบแพนกล้องแบบ
รับรับรับถ่ายงานรับถ่ายงาน รับถ่ายงานให้
ให้ลูกไปเนี่ย
เป็นโรงทานนะครับ
อยากอยากไปนู่น ถ่ายเอาแม่หน่อยครับ ขยายออกไปเลย
ขนมน้ำส้ม นี่ครับบรรยากาศโรงทาน อันนี้โรงทานจากจากยังครับจากใสครับนี่
โพธิไพศาล
บอกอียังนี้น้ำยัง
รีไซเคิลขนมหวานคอละช่อง
โพธิไพศาลรีไซเคิลนะครับ นี่เดี๋ยวเพิ่นก็มาทำลอดช่องนะครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อันนี้อันเดียวกันเหรอครับอ๋อโรงทานนี่เป็น น้ำลอดช่องฝั่งนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ว้าว
เสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เอาอะไรมาวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เตี๋ยวไก่ อ๋อจากทีมงานทีมงานช่าง
ในช่างเมืองโพ
ในช่างเมืองโพนะครับถึงกันมากันเนาะอ่ะ
เจบีเจบี
ช่างตรงช่างโต
อันนี้เป็น
ช่างโตที่พี่สาว
เป็นหัวหน้าหัวหน้าใหญ่สุดนะคณะของทีมช่าง <laughs> อาสาธุบุญนำกันครับสาธุบุญนำกันครับผม อันนี้ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเด้อของทีมช่าง เมืองโพนะครับเพิ่นก็เห็น โรงทานนี่ฮะเดี๋ยวเราพามาดูแต่ละจุดแต่ละจุดเด้อ นี่นี่นี่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อ๋อ
น้องได้ยังฮะ
อันนี้เป็น
เอาให้น้องอันนึงด้วย
อันนี้เป็นขนมปังนะครับจากไหนครับนี่ครับ
ขนมปัง จากเกษตรอนันต์
เกษตรอานันต์
เออกุสุมาน
กุสุมานนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับโรงทานวันนี้เด้อ
อืม เอ้ยเจ้าที่คนนี้ก็เจ้าที่อยู่เนี่ย <laughs>
<laughs>
นี่เจ้าที่อันนี้ลูกชายลูกสาวมาลูกเขยมาเออลูกสะใภ้มา
ครับผม ครับผม ครับ ลูกโอ้มาครบเลยยกบ้านมาเลย
ยก มาครบ แม่บ้านมาป้ามาลุงมา
อ๋อ โอ้ครับผม
<laughs> เอาช่างกล้องอะกินหน่อย
อ่า ครับผมครับขอบคุณครับ
อย่ากลัวอ้วน
ก็จะมีอ่าขนมปังแล้วก็มีน้ำเนาะเป็นพวกน้ำชาพวก
อ่ามี น้ำชาไทยชาเขียว
ชาเย็นชานมอะไรพวกนี้นะครับเพิ่นก็มาเฮ็ด
โอเค ขนมปังไส้ทะลักปกติขายอยู่นครพนม
ใส่สลัด ปกติขายอยู่นครพนมมีร้านอยู่เม่นบ่ครับ
เออ ไม่ไม่ขายตาม
ตามตลาด
ตลาดเดินคนเดินหน้าโรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อ ครับผม
กุสุมานในน้ำน้ำชากาแฟชาเขียวขายกุสุมาน
อ๋อ ครับ
เอ่อหน้าที่ดินอำเภอ
ครับ
แล้วก็หน้าโรงพักตอนเย็นนักเรียน
ครับผม
เสาร์อาทิตย์หน้าวัดกลาง
อ๋อ
เออ
สาธุบุญครับสาธุครับขอให้ค้าขาย
ครับครับอ่าอ่า อ่า
ร่ำรวยร่ำรวยครับผมอ้าว
เอาเลยลูกเอาเอาน้องเอาน้องเอาเลยไม่ใช่ลูก
<laughs> อ่ะยิบยิบยิบจ้าทางนี้น้ำเด้อนี่
เอาเลย ได้เลยนะจ้า
โซนนี้เป็น ขนม
ขนมข้าวสารไม่มีที่ตั้งข้าวสารไม่มีที่ตั้ง
กับน้ำส้มนะครับ ฮะ
ข้าวสารก็มีไม่มีที่ตั้ง
ข้าวสารก็มี
หาโต๊ะมานะเอ็ก
อ๋อมีข้าวสารด้วย
ใช่
เดี๋ยวเอาแจกเป็นชุดๆไปก่อนเนาะ
ใช่
อันนี้แจกเป็นขนมไปก่อนนะครับเป็นขนมเป็นน้ำเป็นน้ำส้ม
ใส่ถุงเอาเลย วีระโซ่ดิอันนั้น
อาเซออาเซออีอาเซอมวยอะไรไปอ่ะ
มาเอาข้าวสารดิเด้อ
เอาข้าวสารเนี่ยเอาข้าวสารเนี่ยเพื่อนว่า
ดีนะ
นี่ครับอ๋อ บรรยากาศตอนนี้เริ่มแจกโรงทานแล้วนะครับอยู่ที่วัดกลางวิทยา
ค่อยเป็นค่อยไป
ตำบลบัวทีไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อนก็
ลงทางนะครับ
มีหลายโรงทานด้วยนะครับ
มาวัดกลางแล้วอย่าอดอย่าอยาก
ก็สาธุบุญกับโรงทานทุกจุดนะครับที่มาร่วมบุญนะครับฝั่งนู้นก็มีไข่เจียวเดี๋ยวผมพาไปดูไข่เจียวเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า
แล้วอีก กาย นั้นเนี่ยก็
อ่ามันมีหลายเต็นท์นะหลายโรงทานนะครับ
ที่นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยต้นโพก็เป็น
กินข้าวกินปลากันนะครับน้องๆที่มารับทุนเพื่อนก็กินข้าวเลยอาศัย
บริเวณวัดกลางนี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะครับ
ข้าวจากโรงทานแล้วก็นี่ครับขนมข้าวต้ม
ฉะนั้นใครที่มาทำบุญวันนี้ถือว่าเทวดา
แจกกันนะครับเอาเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็น
ทดลองแล้วอะไร
โรงทาน
อะไรท่าน ก๋วยเตี๋ยว
สาคูเปียกลำไยจากไหนครับนี่
ทดลองแล้วครับก๋วยเตี๋ยว ช่าง
<laughs>
ช่างเมืองโพนะครับช่างเมืองโพทีมงานช่างเมืองโพ
อ๋อจาก สกลเราเลยเนาะ
นะตระกูลราชมณี
เห็นเห็นตลอดเลยโรงทานเจ้านี้
นะตระกูลราชมณีนะครับ
ใช่
แล้วก็อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ไอศครีมนะครับหมดยังครับพี่หมดยัง
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วม
หมดยังฮะ แล้วยังครับไอศครีมยังอากาศร้อนๆ
ครับผม
อร่อยอร่อย
โอ้
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่มาทานได้นะครับก็ระวังสุขภาพหน่อยนึง
ขอบคุณครับนี่ ข้าวเปียกลำไยอ๋อขอบคุณครับ
นะอะไรหวานๆก็ ทานมากก็ไม่ดีนะครับ
อ่ะอีกจุดนี้จะเป็นน้ำลำไยเด้อทุกคน
อ่า
โอ้แล้วนี่เลยคือไฮไลท์
นะครับ
ข้าวไข่เจียวครับ
มีน้ำชา น้ำชามะนาวมีทุกอย่างเลยนะครับ
ว้าว มีซอสมีน้ำพริกให้อย่างดีเลยนะครับ
อ่าอย่างอย่างที่บอกว่า
เป็นโรงทานข้าวไข่เจียวนะครับ
ครับร้านของคุณจันพิมพ์นะครับตอนนี้ให้บริการแล้วนะครับ
นี่น้องๆก็ระหว่างรอรับทุนก็กินข้าวไข่เจียวไปก่อนนะครับ
คุณจันพิมพ์ราชดำเนิน
นะ
นะครับ
อิ่มท้องไปก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ลำไย ของคุณ
นะโรงทานข้าวไข่เจียวด้วยนะครับที่มา
ของของพี่ติ๋ว คำศรีอยู่แม่เมือง
ร่วมกันนะครับ
นะครับเอามาหกสิบถุงหมดแล้วนะครับ
ทำโรงทานในครั้งนี้นะครับก็ขอให้
ร้อยโล
เลือกแต่ไข่เจียว
หนึ่งร้อยโลนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกๆท่าน็เลยที่เกี่ยวข้องเนาะ
ก น่าจะแจกไปแจกทานด้วยนะครับ
นะ
เนี่ยคือโรงทานนะครับ เท่าไหร่เท่านั้น
จากนครพนมจากไหนเอ่ย
อำเภอเมืองค่ะ
ตัวเมืองเลยบออ๋อ
ทานชื่อต่อนะครับ
ลำปาง
สำหรับผู้ร่วมทำบุญ
โอ้ สาวเหนือก็ สาวเหนือก็มากันนี่
กองทุนการศึกษา สมทบทุนกองทุนการศึกษาวัดกลางนะครับ
<laughs> โอ้ สาวลำปางก็มา เอาย่าย่าเอาน้ำบ่เอานี่น้ำลำไยจากนครพนม
ปีนี้เป็นปีที่สามสิบหก
อันนี้จันจัน
ตั้งแต่สมัย
ให้พี่ยืมเสดือนน้อยๆ
หลวงปู่พระครู
นี่ครับเป็นลำไยเลยครับนี่ลำไยที่เพิ่น
พิสารวรกิจ
นี่เป็นลำไยของภูพานค่ะ
อดีตเจ้าวาด อดีตเจ้าวัด
ภูพานเนาะ
พาน
ตำบลพระพุทธศาอดีตเจ้าวัดกลาง
โอ้
เปลี่ยนจองกันบ่
วิทยานะท่านก็ริเริ่มนะ
เห็นก็ทำน้ำลำไยใส่แก้วมานะครับนี่นะ
ผมคนหนึ่งครับที่ได้รับทุนจากท่านด้วย นะ
อ้าวสาธุบุญนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวย
และต่อมาก็ท่านอาจารย์
พี่เอา
ร่ำรวย
พระครูภาคปัญญาธรซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านก็
มาสองอันแล้วหายไปไหนอันหนึ่งอยากได้ทัพพีสักสองอันเด้มาตักมาตักไข่เจียวดิ
ทัพพี
สืบทอดสืบต่อ
ไปหามาแม่
เอาครับครับครับ
ทัพพีทัพพีแบบนั้นเด้อ
เจตนารมณ์ ของ
<laughs> จ้าจ้า
ตักข้าวไข่เจียวแล้วกินข้าวเด้อมา
ครูบาอาจารย์ท่าน
ครับผมครับ
กินข้าวเด้อ
ปีนี้ ไม่เบียดเบียนใคร
ครับโรงทาน
นะ ทำทำงานให้สังคมบ้าง
บรรยากาศภายในงานนะครับ
เพราะที่มีเวลาอย่างนี้นะครับ ไปนะครับ
ตอนนี้ก็มาเข้าแถว
ชอบอะไรก็ไปดูทาง YouTube เอา
เอาข้าวไข่เจียวก่อนนะครับกินข้าวไข่เจียว
วันนี้ชอบเลี้ยงไก่ตีก็ไปดูเอานะครับเลี้ยงไก่ตีเลี้ยงแบบไหน
กินข้าวไข่เจียวนะครับ
อ่า อ่าบางคนก็ ชอบเศรษฐกิจพอเพียง นาปังก็มีเหมือนเดิมนะปีหน้า
ยังไงวันนี้ได้กินแน่นอนเลย
จ้า
เหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวให้พ่อครัวก่อน
อ่ะ
ใครที่มีนาปังก็
พ่อครัวเซ็ตเซ็ตไอเนี่ยก่อน
จ้าขอบคุณมากครับ
นาสั่งเนาะ เออ
เด้อไข่เจียว
ไอติมครับไอติมไม่อยู่ครับลงทานทุกโรง
ถ้าอิ่มเอาจานมาเติมได้นะคะ
จ้า
นะครับ
น้อยกว่านิ้วหน่อย เอาจานมาเติมได้นะใครไม่อิ่มอ่ะ
อ่าทานเลยนะครับทานเลย อ่านี่ก็ยินแสดงความดีกับ ดาบสมนึกนะครับตอนนี้เป็น
เดี๋ยวกลับมาใหม่ลูก
โอเคครับ
ร้อยตรีนะครับร้อยตรีร้อยตำรวจตรีสมนึกรงจันอิน
ขอบคุณครับ โอเคครับข้าวไข่เจียว
วันนั้นผมเห็นดาบแล้วสวยมากเลยนะครับ